ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรื่องเล่าสาระดีนะครับ ย้อนไปในอดีต ประเทศไทยเคยมีเรือดำน้ำเป็นชาติที่สองในเอเชีย แต่เป็นชาติแรกในอาเซียนที่มีเรือดำน้ำเข้าประจำการ ประกอบไปด้วย เรือหลวงมัจฉานุ เรือหลวงวิรุณ เรือหลวงสินสมุทร และเรือหลวงพลายชุมพล โดยทั้งสี่ลำได้ปฏิบัติการในอ่าวไทยอยู่หลายครั้ง ตั้งแต่สงครามอินโดจีน ทั้งการรับและส่งสายลับพลพรรคขบวนการเสรีไทย และโจมตีเรือของฝ่ายอักษะด้วยตอร์ปิโด ซึ่งได้ปลดประจำการแล้วทุกลำในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ เนื่องด้วยอายุการใช้งาน ความปลอดภัย และเทคโนโลยีการดำน้ำ ย้อนไปเมื่อปีช่วงเริ่มโครงการใน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด กองทัพเรือได้เริ่มจัดหาเรือดำน้ำ โดยตกลงสร้างเรือดำน้ำขนาด สามร้อยเจ็ดสิบ ตัน จำนวน สี่ ลำ ลำละ แปดแสนสองหมื่น บาท จากอู่ต่อเรือมิตซูบิชิโกเบ ประเทศญี่ปุ่น โดยบริษัทต่อเสร็จก่อน สอง ลำแรก จากจำนวน สี่ ลำ คือเรือหลวงมัจฉานุ กับเรือหลวงวิรุณ และมีพิธีส่งมอบเรือทั้งสองลำให้กองทัพเรือ เมื่อวันที่ สี่ กันยายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ทำให้วันที่ สี่ กันยายนของทุกปี เป็นวันที่ระลึกเรือดำน้ำไทย สามสิบ เมษายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด บริษัทมิตซูบิชิได้ส่งมอบเรือดำน้ำที่เหลืออีกสองลำ คือเรือหลวงสินสมุทรและเรือหลวงพลายชุมพลให้กับกองเรือไทย โดยเรือดำน้ำทั้งสี่ลำนะครับ ประจำการอยู่ สิบสอง ปี ก็ได้ปลดประจำการเมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ เพราะขาดแคลนชิ้นส่วนอะไหล่ หลังจากญี่ปุ่นพ่ายแพ้สงครามโลก และไม่ได้รับอนุญาตให้ผลิตอาวุธยุทโธปกรณ์ ขณะที่โรงงานแบตเตอรี่ของไทยที่ตั้งขึ้น ก็ไม่สามารถผลิตแบตเตอรี่สำหรับใช้ประจำเรือได้ นอกจากนี้ยังเกิดเหตุการณ์กบฏแมนฮัตตัน เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ทำให้มีการเปลี่ยนแปลงภายในกองทัพเรือ โดยมีคำสั่งยุบหมวดเรือดำน้ำ เมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ และกองทัพเรือได้ปลดระวางประจำการเรือดำน้ำทั้งสี่ลำในที่สุด เมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน พ.ศ. สอง พันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ นับเป็นการปิดฉากเรือดำน้ำไทยตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา หลังปลดประจำการนะครับ เรือทั้งสี่ลำได้นำมาจอดเทียบกันที่ท่าเรือในแม่น้ำเจ้าพระยา ใกล้กับโรงพยาบาลศิริราช ต่อมาได้มีการขายเรือให้กับบริษัทปูนซีเมนต์ไทย เพื่อทำการศึกษา คงเหลือแต่หอบังคับการอาวุธปืน และกล้องส่อง ทางกองทัพเรือได้นำมาจัดสร้างสะพานเรือจำลอง จัดแสดงที่พิพิธภัณฑ์ทหารเรือ หน้าโรงเรียนนายเรือ จังหวัดสมุทรปราการ